บทที่สิบแปด การทดสอบและการตัดสิน ถังซานกลับมาที่บ้านของเขาอย่างเงียบๆในขณะที่วังจงยังคงฝึกฝนอยู่บนเตียง ถังซานรู้สึกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของเฟิงหลางยังอยู่ในสถานะการฝึกฝนอย่างมาก ถังซานก็นั่งบนเตียงของเขาเองและระดมวิชาเสวียนเทียนอย่างรวดเร็วเพื่อดำเนินการและส่วนหนึ่งของสายเลือดหมาป่าวายุที่เพิ่งถูกดูดซับเข้าสู่ร่างกายก็เริ่มดำเนินการกับวิชาเสวียนเทียนสำหรับเขานี่เป็นการทดสอบที่สำคัญในวันนี้ การทดสอบนี้จะกำหนดว่าเขาจะสามารถฝ่าฟันต่อไปและหาวิธีที่จะฝ่าฟันต่อไปได้หรือไม่ หากเป็นไปได้มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนในอนาคตของเขา การทดสอบแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งคือเขาสามารถช่วยตัวเองฝ่าด่านคอขวดหลังจากกลืนพลังของสายเลือดหมาป่าวายุได้หรือไม่ และอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่ว่าหมาป่าระดับสามที่ถูกสายเลือดกลืนเข้าไปจะสามารถฟื้นฟูสายเลือดในภายหลังได้หรือไม่อำนาจหรือจะบอกว่าเขาสูญเสียอำนาจของเขาโดยตรงและสมบูรณ์ สองด้านนี้มีความสำคัญมากและเกี่ยวข้องกับเส้นทางการฝึกฝนในอนาคตของเขา วิชาเสวียนเทียนได้ทำงานอย่างอิสระแล้วหลังจากกลืนเลือดของหมาป่าวายุระดับสามแล้วความรู้สึกของการคลายคอขวดในวิชาเสวียนเทียนก็ชัดเจนมากอย่างไรก็ตามเมื่อเขาใช้วิชาเสวียนเทียนอีกครั้งเขาพบว่าความรู้สึกนั้นหายไปวิชาเสวียนเทียนแต่เดิมดูเหมือนจะถูกกดทับโดยแรงกดที่มองไม่เห็นและยังคงไม่สามารถทะลุทะลวงขึ้นไปได้ถังซานอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วถ้ามันต่างไปจากที่เขาคิดไว้มันจะเป็นระเบิดครั้งใหญ่สำหรับเขา ระดับการฝึกฝนถูกจำกัดอยู่ที่ระดับปัจจุบันเสมอ ซึ่งค่อนข้างเป็นปัญหาต้องหาทางออกอื่น เขาไม่หงุดหงิดและยังคงใช้เทคนิคเสวียนเทียนอย่างเงียบๆค่อยๆละลายพลังของเลือดที่ถูกกลืนเข้าไปทักษะสวรรค์ลึกลับนั้นหนาขึ้นเล็กน้อยแม้ว่าจะยังไม่ผ่านระดับแต่จำนวนทั้งหมดดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อยภายใต้สถานะจุดสูงสุดดั้งเดิมในเวลาเดียวกันถังซานพบว่าตราประทับหมาป่าวายุในร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นพูดง่ายง่ายคมมีดวายุที่เขาควบแน่นได้จะใหญ่ขึ้นเมื่อเขาใช้วิชาเสวียนเทียนเพื่อกระตุ้นตราประทับนี้การเปลี่ยนแปลงบางอย่างของหมาป่าวายุจะปรากฏขึ้นในลมหายใจของเขาและตอนนี้การเปลี่ยนแปลงนี้ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่ขึ้น หลังจากดูดซับพลังของการแปลงร่างอสูรเสือดาวจรัสแสงของจูเจียซินและสายเลือดของหมาป่าวายุแล้วตราประทับของเสือดาวจรัสแสงก็แข็งแกร่งกว่าหมาป่าวายุอย่างเห็นได้ชัดดังนั้นผลลัพธ์จึงดีกว่าโดยพื้นฐานแล้วเขาสามารถแสดงผลได้ภายในสิบเมตรและเอฟเฟกต์นั้นยอดเยี่ยมมากแม้ว่าคมมีดวายุที่ควบแน่นจากเลือดของหมาป่าวายุจะมีพลังบางอย่างแต่ก็ไม่ได้ทรงพลังเกินไปและวันนี้หลังจากที่ดูดซับพลังเลือดของหมาป่าวายุระดับสามแล้วตราประทับที่เป็นของดาบวายุก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเขาใช้พลังแห่งสวรรค์อันลึกซึ้งเพื่อกระตุ้นตราประทับไม่เพียงแต่ออร่าที่เป็นของหมาป่าแห่งวายุจะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นคมมีดวายุก็จะใหญ่ขึ้นมากและพลังก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากด้วยโดยพื้นฐานแล้วมีพลังของหมาป่าวายุระดับสามเมื่อใช้งาน ซึมซับและรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเองอย่างเงียบๆถังซานค่อยๆตัดสินใจเองโดยพื้นฐานแล้วตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าวิชาเสวียนเทียนสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองได้โดยการดูดซับพลังของเลือดของเผ่าอสูรและในกระบวนการดูดซับพลังงานของเลือดที่ถูกกลืนเข้าไปจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิชาเสวียนเทียนซึ่งจะช่วยเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนในขณะเดียวกันคุณลักษณะในสายเลือดก็จะถูกทิ้งไว้เบื้องหลังเป็นตราประทับอนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยนผ่านวิชาเสวียนเทียนเปลี่ยนความสามารถที่แสดงโดยตราประทับสายเลือดนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างแปลกและควรเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นของวิชาเสวียนเทียนของเขาเท่านั้นกล่าวอีกนัยหนึ่งเขาสามารถสร้างตราประทับได้โดยการดูดซับพลังเลือดของเผ่าพันธุ์อสูรต่างๆเพื่อที่เขาจะได้ครอบครองพลังของอสูรเหล่านี้นี้น่าสนใจมากและการคาดเดาครั้งก่อนของเขาน่าจะถูกต้องเขาต้องการที่จะฝ่าฟันคอขวดและไม่ถูกระงับจากนั้นพลังที่จะดูดกลืนสายเลือดของเผ่าอสูรควรเป็นวิธีการที่จำเป็นก่อนหน้านี้ปัญหาหลักของความล้มเหลวในการเจาะทะลุคอขวดเป็นเพราะความเข้มของพลังงานที่เขากลืนเข้าไปนั้นไม่เพียงพอมันเป็นหมาป่าวายุอันดับสามและความเข้มของพลังงานในสายเลือดของมันไม่เพียงพอกับคอขวดระดับสามของวิชาเสวียนเทียนของเขาดังนั้นถ้าเขาต้องการที่จะสลายต่อไปก็สามารถกลืนเลือดของหมาป่าวายุระดับสี่เข้าไปได้โดยการกลืนกินเลือดของเผ่าอสูรระดับที่แข็งแกร่งกว่าออร่าของเขาเป็นเหมือนกลุ่มอสูรชั้นเดียวที่ทรงพลังในขณะนั้นและเมื่อพลังปราบปรามของโลกถูกคลายออกเขาจะทำลายคอขวดมันควรจะสามารถไปถึงลำดับที่สี่ได้ยิ่งไปกว่านั้นเขาสงสัยอย่างมากกว่าการเริ่มจากคอขวดระดับสามนี่อาจเป็นวิธีเดียวสำหรับความก้าวหน้าในอนาคต หากเป็นกรณีนี้เขาจะมีทิศทางและเป้าหมายเมื่อฝึกฝนขั้นตอนต่อไปคือการหาหมาป่าวายุระดับสี่และพยายามกลืนและดูดซับเลือดของเขาใส่เลือดหมาป่าวายุลำดับที่สี่มีไม่มากในเมืองหมาป่าวายุแต่มีที่นี่หวังหยานเฟิงเป็นลำดับที่สี่ถ้าไม่ใช่เช่นนั้นในฐานะข้ารับใช้มันจะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ในบรรดาข้ารับใช้แห่งเมืองหมาป่าวายุเขาควรจะแข็งแกร่งที่สุด ขั้นตอนต่อไปของการทดสอบคือการสังเกตว่าอสูรหมาป่าระดับสามที่เขากลืนเข้าไปและดูดซับพลังของสายเลือดนั้นสามารถฟื้นฟูพลังของสายเลือดได้หรือไม่ ถ้าเขาฟื้นได้จากนั้นถังซานก็เริ่มเตรียมค้นหาอสูรหมาป่าระดับสี่ยังไม่ง่ายที่จะค้นพบหากอสูรหมาป่าฟื้นขึ้นมาไม่ได้ ถังซานจะต้องนิ่งเงียบไปชั่วขณะสูญเสียพลังเลือดอย่างลึกลับและเผ่าหมาป่าวายุอาจมีข้อสงสัยคนหนึ่งก็อาจไม่เป็นไรแต่หากระดับสี่หลายคนมีปัญหาเดียวกันแม้แต่คนธรรมดาก็รู้ว่ามันผิดปกติด้วยการตัดสินเหล่านี้ความคิดของถังซานก็มีเสถียรภาพและเขายังคงฝึกฝนวิชาเสวียนเทียนอย่างเงียบๆแม้ว่าเขาจะไม่สามารถฝ่าฟันคอขวดได้ในตอนนี้แต่ก็เป็นการดีที่จะสะสมและสะสมประสบการณ์การฝึกฝนของเขาเมื่อความก้าวหน้ามาถึงมันจะเป็นเรื่องของหลักสูตรยิ่งตอนนี้รากฐานแข็งแกร่งมากเท่าไหร่อนาคตก็จะยิ่งฝึกฝนได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าถังซานและหวังหยานเฟิงได้ศึกษาและฝึกฝนทุกวันทุกวันสอนความรู้ในตอนเช้าและสอนพวกเขาถึงการปฏิบัติและการเปลี่ยนแปลงของการเปลี่ยนร่างหมาป่าวายุในตอนบ่ายชีวิตของคนทั้งห้านั้นสมบูรณ์มากเมื่อเทียบกับชีวิตทาสก่อนหน้านี้สามารถกล่าวได้ว่าเป็นสวรรค์และนรก อารมณ์ของหลิงมู่เสวี่ยไม่เคยดีนักแต่เขาจริงจังมากเมื่อฝึกฝนและเรียนหลังจากศึกษามาสองสามวันความสามารถของทุกคนก็ถูกเปิดเผยเช่นกันในบรรดาพี่น้องสามคนของตระกูลหวางวังเจ้าซึ่งมีระดับการปลุกพลังสูงสุดแต่มีความสามารถที่แย่กว่าทั้งหวังจงและหวังเสี่ยวเล่พวกเขาทั้งสองมีความสามารถที่ดีกว่าแต่พวกเขาทั้งสามคนยังแย่กว่าหลิงมู่เสวี่ยเล็กน้อย หลังจากหลายวันของการเปลี่ยนแปลงและฝึกฝนหมาป่าวายุหลิงมู่เสวี่ยสามารถแปลงร่างหมาป่าวายุได้ในระดับหนึ่งแล้วแม้ว่าจะยังไม่สามารถควบแน่นคมมีดวายุได้แต่ความเร็วที่เพิ่มขึ้นดังกล่าวแม้แต่หวังหยานเฟิงก็ยังยกย่องสำหรับถังซานเขาแตกต่างจากพวกเขาอีกครั้งเมื่อหวังหยานเฟิงเห็นว่าคมมีดวายุที่ถังซานสามารถปล่อยได้นั้นใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเขาก็ประหลาดใจมากแม้ว่าดาบวายุจะแข็งแกร่งขึ้นแต่ถังซานก็ไม่ได้กลายเป็นหมาป่าวายุคนหมาป่าไม่สามารถเติบโตได้สิ่งนี้ทำให้เขาอยากรู้อยากเห็นมากแต่ไม่มีทางแต่เขายังจะสอนทักษะการควบคุมคมมีดวายุของถังซานอีกด้วยและในไม่กี่วันนี้การทดสอบของถังซานก็เสร็จสิ้นลงเขาจะออกไปอย่างเงียบๆทุกคืนเพื่อตามหาอสูรหมาป่าที่เขาเคยกลืนกินมาก่อนวันแรกหาไม่เจอวันรุ่งขึ้นหาไม่เจอในวันที่สามเขาพบหมาป่าอสูรจากระยะไกล เมื่อเทียบกับก่อนที่เขาจะกลืนเข้าไปอสูรหมาป่าตัวนี้อ่อนแอกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่หลังจากตรวจสอบถังซานเขาพบว่าพลังสายเลือดของเขาน่าจะฟื้นตัวได้บางส่วนและเขาก็ค่อยๆฟื้นตัวสองวันแรกไม่ปรากฏควรพักฟื้นที่บ้านเพื่อฟื้นฟูพลังของเลือดกล่าวอีกในหนึ่งพลังของเลือดที่เขากลืนเข้าไปสามารถฟื้นคืนสภาพได้ใช้เวลาเพียงระยะหนึ่งสำหรับอสูรหมาป่ามันเหมือนกับการเจ็บป่วยซึ่งสามารถหายได้จากการพักฟื้น บทที่สิบเก้า การสอนภาคปฏิบัติ เพื่อความปลอดภัยถังซานสังเกตอีก สองสาม วันและประมาณวันที่ห้าพลังสายเลือดของอสูรหมาป่าก็กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยพื้นฐานแล้วทำให้ถังซานรู้สึกมั่นใจสิ่งต่อไปที่เขาต้องทำคือค้นหาอสูรหมาป่าระดับสี่เพื่อลองบุกทะลวงของเขาเอง แต่สิ่งนี้ยังทำให้เขารู้สึกผิดเล็กน้อยอสูรหมาป่าอันดับสี่นั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากอันดับสาม โดยทั่วไปแล้วความสูงของอสูรหมาป่าอันดับสามนั้นอยู่ห่างออกไป สิบเก้า เมตร ซึ่งแข็งแกร่งมากแต่ความสูงของอสูรหมาป่าอันดับสี่นั้นสูงกว่า สอง เมตร และมันก็ไม่แข็งแรงพอที่จะอธิบายมันอีกต่อไป อสูรหมาป่าระดับสี่สามารถจัดการกับอสูรหมาป่าระดับสามได้สี่หรือห้าตัวในเวลาเดียวกัน ระดับสามถึงระดับสี่เป็นจุดเปลี่ยนแม้ว่าถังซานจะพึ่งพาทักษะเฉพาะตัวของสำนักถังที่เชี่ยวชาญอยู่แล้วควบคู่ไปกับความสามารถของเสือดาวจรัสแสงและดาบวายุเขาก็มั่นใจกับการต่อสู้กับอสูรหมาป่าระดับสี่แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะอสูรหมาป่าระดับสี่โดยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเมื่อมีการเคลื่อนไหวเขาก็มีแนวโน้มที่จะถูกเปิดเผยดังนั้นวิธีการปัจจุบันของเขาคือการเผชิญหน้ากับอสูรหมาป่าระดับสี่นอกป่าหรือคิดหาวิธีแก้ไขจากครูของเขาเอง ถังซานไม่เร่งรีบและยังคงศึกษาและฝึกฝนต่อไปทุกวัน จากคำสอนของหวางหยานเฟิงเขาได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของทวีปนางฟ้า สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญเท่ากันสำหรับเขาในชั่วพริบตาครึ่งเดือนต่อมาเลือดของทุกคนก็ดีขึ้นตามระดับที่แตกต่างกัน และโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาสามารถปล่อยคมมีดวายุได้ แต่ในมุมมองของหวางหยานเฟิงอีกสี่คนมีช่องว่างขนาดใหญ่ต่างจากถังซาน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะเพิ่มคลาสคลาสที่ใช้งานได้จริงเฉพาะการต่อสู้จริงเท่านั้นที่คุณจะสามารถพัฒนาทักษะการต่อสู้ของคุณต่อไปได้ มันเป็นช่วงบ่ายแล้ว ชั้นเรียนของวันนี้ดูจะต่างไปจากเดิมเล็กน้อย ตามฉันมาที่สวน ขณะพูดหวางหยานเฟิงพาคนทั้งห้าไปที่สนาม หลังจากครึ่งเดือนของการศึกษานี้ ทั้งห้าคนสามารถเข้าสู่สภาวะการฝึกฝนที่กระตุ้นด้วยเลือดได้ด้วยตัวเอง และฝึกฝนการเปลี่ยนร่างหมาป่าวายุด้วยตัวเองแต่การต่อสู้จริงนี่เป็นครั้งแรก ลานไม่ใหญ่เกินไปแต่ยังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับทำกิจกรรม และรั้วไม้ก็เพียงพอที่จะบังวิวภายนอกได้ หวางหยานเฟิงยืนอยู่ตรงกลางสนามและกล่าวว่า คุณผลัดกันโจมตีโจมตีฉันหวางเฉาคุณมาก่อนเปลี่ยนร่างหมาป่าวายุตกลงวังเจ้าตกลงและมาที่วางหยานเฟิงห่างออกไปสามเมตร มาเริ่มกันเลย เหตุผลที่หวางหยานเฟิงต้องการเผชิญหน้ากับพวกเขาโดยตรงเพราะเขากังวลว่าพวกเขาจะไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองและทำร้ายกันและกันได้ วังเจ้าสูดหายใจเข้าลึกๆทันใดนั้นเลือดก็พุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขาและมีหมาป่าหอนอยู่ในปากของเขาร่างกายของเขาพองขึ้นเล็กน้อยและเขาก็ยกเสื้อผ้าขึ้นผมของเขาถูกเจาะฟันของเขายื่นออกมาและดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยแสงสีฟ้าจางๆมีความตื่นเต้นอย่างคลุมเครือเมื่อเทียบกับร่างผอมและอ่อนแอก่อนหน้านี้หลังจากทำการแปลงร่างหมาป่าวายุแล้วก็ถือว่าแข็งแกร่งในหมู่เด็กในวัยเดียวกันแล้ว โจมตีฉันหวางหยานเฟิงพยักหน้าให้เขาหวางเฉาส่งเสียงคำรามต่ำการแปลงร่างหมาป่าวายุไม่เพียงแต่เสริมความแข็งแกร่งให้กับการทำงานทางกายภาพต่างๆของเขาเท่านั้นแต่ยังมอบความชั่วร้ายของหมาป่าวายุอีกด้วยเขาออกแรงที่ขาของเขาและรีบตรงไปที่วังหยานเฟิงไม่มีทักษะใดในการกระพือปีกนี้แต่ทั้งความเร็วและพลังแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดหวังหยานเฟิงไม่ได้ใช้การเปลี่ยนร่างหมาป่าวายุเขาเพิ่งก้าวไปในแนวนอนและหลีกเลี่ยงการจู่โจมของวังเจ้า ความเร็วนั้นช้าเกินไปให้ใช้กรงเล็บหมาป่าของคุณเป็นอาวุธโจมตีจุดสำคัญของฝ่ายตรงข้ามหวังเฉาพุ่งตัวขึ้นไปในอากาศหันหลังกลับแล้วเหวี่ยงออกไปอีกครั้งคว้าหวางหยานเฟิงด้วยกรงเล็บหมาป่าด้วยมือขวาเล็งไปที่หน้าอกหวังหยานเฟิงก้าวไปอีกขั้นและหลีกเลี่ยงการโจมตีของเขาอีกครั้งถังซานมองไปที่เขาและพบว่าการตัดสินของหวังหยานเฟิงนั้นแม่นยำมากดูเหมือนว่าเขาจะหลีกเลี่ยงการโจมตีของวังเจ้าด้วยการก้าวออกไปทุกครั้งอันที่จริงนี่เป็นการคาดคะเนการกระทำของเขาอย่างแม่นยำเขาหลบในขณะที่ให้คำแนะนำแก่หวังเจ้าว่าจะโจมตีอย่างไร ถังซานสามารถเห็นได้ว่าประสบการณ์การต่อสู้ของครูของเขาน่าจะสมบูรณ์มากตั้งแต่ต้นจนจบดวงตาของเขาสงบและเขาสามารถชี้ให้เห็นปัญหาของหวางเจ้าได้อย่างรวดเร็วประมาณห้านาทีต่อมาหวางเฉาก็นั่งยองๆอยู่บนพื้นแล้วหอบและการเปลี่ยนแปลงของหมาป่าวายุก็จบลงด้วยความแข็งแกร่งของสายเลือดในปัจจุบันเขาสามารถเปลี่ยนหมาป่าวายุได้เพียงห้านาทีเท่านั้นเจ้าควรใส่ใจกับปัญหาและความผิดพลาดที่เขาเพิ่งปรากฏขึ้นด้วย นอกจากนี้คุณต้องจำไว้ว่าก่อนที่พลังสายเลือดจะถึงระดับที่สอง อย่าใช้คมมีดวายุพร่ำเพรื่อเพราะคมมีดวายุเป็นทักษะที่ปล่อยพลังงาน มันจะมีพลังมากขึ้นพลังของสายเลือดของคุณจะถูกกลืนกินอย่างมาก เว้นแต่คุณจะแน่ใจว่ามันจะฆ่าด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว มิฉะนั้นเมื่อคุณใช้มันมันจะย่นเวลาสำหรับการแปลงร่างหมาป่าวายุของคุณและความอดทนจะลดลง หวังหยานเฟิงกล่าวขณะกวักมือเรียกวังจงเจ้าได้เห็นความผิดพลาดที่เขาทำเมื่อครู่นี้แล้วจงหลีกเลี่ยงและควรปรับปรุงวังจงไม่ได้พูดอะไรเขาพยักหน้าและกระตุ้นเลือดปล่อยการเปลี่ยนแปลงของหมาป่าวายุของเขาเองเห็นได้ชัดว่าการเปลี่ยนแปลงของหมาป่าวายุของเขานั้นเล็กกว่าหวางเฉาแต่ดวงตาของเขาคมกว่าร่างกายผอมบางของเขาย่อตัวลงเล็กน้อยและในทันทีต่อมาเขาก็รีบไปหาหวางหยานเฟิงรอยเท้าของหวางหยานเฟิงขยับเล็กน้อยราวกับจะหลบแต่ร่างของหวังจงหยุดกระทันหันและเท้าขวาของเขาก็อยู่บนพื้นเขาเปลี่ยนทิศทางจริงๆซึ่งเป็นเส้นทางที่หวังหยานเฟิงหลบเลี่ยงอย่างไรก็ตามรอยเท้าของหวางหยานเฟิงถูกนำกลับมาด้วยการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยดังนั้นหวังจงจึงลอยอยู่ในอากาศอย่างสมบูรณ์ดูเหมือนว่าเขาจงใจบินขึ้นไปในอากาศในบรรดาห้าคนมีเพียงถังซานเท่านั้นที่เห็นว่าหวังหยานเฟิงเป็นการกระทำปลอมที่หลอกหวังจงใช้ความแข็งแกร่งยังไม่หมดรู้วิธีเปลี่ยนทิศทางแต่คุณต้องใส่ใจกับการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ด้วยทำต่อไปหวังหยานเฟิงยกย่องหวังจงร่างกายของหวังจงบิดเบี้ยวและเขาก็รีบไปที่หวังหยานเฟิงอีกครั้งค่อนข้างจะคล่องแคล่วกว่าหวางเฉาอย่างเห็นได้ชัดและหลังจากพลาดหลายครั้งติดต่อกันเขาจะริเริ่มดึงตัวออกและปล่อยให้ตัวเองหายใจ เขายังยืนกรานอยู่ประมาณห้านาที นี่คือตอนที่ฐานการเปลี่ยนแปลงของหมาป่าวายุเห็นได้ชัดว่าด้อยกว่าหวังเฉาเมื่อพิจารณาจากความสามารถในการต่อสู้ของเขา เห็นได้ชัดว่าเขากำลังจะแซงหน้าวังเจ้าหวังเสี่ยวเล่คนต่อไปยืนยันเฉพาะการเปลี่ยนแปลงหมาป่าวายุสามนาที เขาอายุน้อยกว่าและด้อยกว่าหวังเฉาและหวังจงในทุกด้านแต่หวังหยานเฟิงเคยยกย่องมาก่อนว่าผลงานของหวังเสี่ยวเล่นั้นดีกว่าทั้งสองคนเมื่อหมาป่าวายุเปลี่ยนสายเลือดของเขาเป็นการฝึกฝน คนที่สี่คือหลิงมู่เสวียท่านอาจารย์ข้าขอโจมตีได้หรือไม่ หลิงมู่เสวียมองไปที่หวังหยานเฟิงและถามด้วยเสียงต่ำไม่เป็นไรต่อให้คุณปล่อยการโจมตีคุณยังทำร้ายฉันไม่ได้ให้ฉันดูว่าเสี่ยวมู่สู้ของเรามีประสิทธิภาพแค่ไหนหวังหยานเฟิงยังคงพอใจกับศิษย์หญิงเพียงคนเดียวความพยายามในการฝึกฝนของหลิงมู่เสวียไม่ได้ด้อยไปกว่าเด็กผู้ชายสองสามคนและเนื่องจากเธอเปิดใจล่วงหน้าการเรียนและผลการฝึกฝนของเธอจึงดีมากหลิงมู่เสวียสูดหายใจเข้าลึกๆสีผมของเธอค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเทาอมฟ้าขนหมาป่าเจาะออกมาจากด้านหลังคอของเธอแสงสีฟ้าในดวงตาของเธอร่างของเธอฉายประกายเธอรีบวิ่งไปที่หวังหยานเฟิงความเร็วของเธอเร็วกว่าพี่น้องตระกูลหวางทั้งสามอย่างเห็นได้ชัดแม้ว่าเธอจะไม่มีทักษะมากนักแต่เธอก็ดูเบาและว่องไวมากหวังหยานเฟิงสามารถบอกได้ทันทีว่าเธอพยายามอย่างเต็มที่ในการจู่โจมครั้งนี้ ความเร็วนั้นดีแต่เธอไม่ได้หลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่ทำโดยพี่น้องตระกูลหวังทั้งสาม อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อยก้าวออกไปหลบการจู่โจมของหลิงมู่เสวียไปในอากาศโดยธรรมชาติแต่ในขณะที่เธออยู่ในอากาศหลิงมู่เสวียกลางอากาศก็บิดร่างกายของเธอบิดร่างกายของเธอโดยไม่เปลี่ยนทิศทางของการโจมตีสิ่งนี้จะทำให้ร่างกายของเธอสูญเสียการควบคุมและหมุนกลับขึ้นไปในอากาศอย่างไม่ต้องสงสัยเธอล้มลงกับพื้นแต่ร่างกายของเธอก็พลิกกลับเช่นกันคมมีดวายุพุ่งออกมาจากมือของเธอในทันทีและบินตรงไปที่ไหล่ของหวังหยานเฟิง บทที่ยี่สิบ ถังซานปะทะหวังหยานเฟิง เนื่องจากหวังหยานเฟิงใช้เพียงก้าวเดียวไปข้างหน้าเพื่อการหลบหลีกในขณะที่หลิงมู่เสวียหันหลังกลับมาโจมตีระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายอยู่ใกล้มากและสายเกินไปที่จะหลบเลี่ยงหวังเฉาและหวังเสี่ยวเล่ได้อุทานออกมาแล้วเมื่อพวกเขาเห็นฉากนี้แต่เห็นแสงสีฟ้าวาบบนร่างของหวังหยานเฟิงและมีดวายุที่ตกลงบนไหล่ของเขาหายไปจากอากาศ ในเวลาเดียวกันแสงสีฟ้าก็พุ่งออกมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขาเพียงแค่จับหลิงมู่เสวียที่ตกลงบนพื้นแล้วเคลื่อนตัวขึ้นไปด้านบนช่วยให้เธอยืนอย่างมั่นคงการเปลี่ยนแปลงของหมาป่าวายุบนร่างของหลิงมู่เสวียหายไปแล้วก็อาปากขึ้นพร้อมกับหายใจหอบเห็นได้ชัดว่าฉากที่เพิ่งเกิดขึ้นทำให้เธอมึนงงเล็กน้อยและเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ดวงตาของหวังหยานเฟิงเต็มไปด้วยความชื่นชม ใช่ดีมากคุณรู้ช่องว่างระหว่างคุณกับฉันดังนั้นคุณจึงที่จะโจมตีโดยใช้พลังทั้งหมดของคุณบนคมมีดวายุและโจมตีฉันโดยไม่คาดคิดนี่คือการต่อสู้ที่คิดมาดีแล้วหลิงมู่เสวี่ยคิดอย่างรอบคอบแน่นอนว่าเขามองเห็นได้ อาจารย์คุณน่าทึ่งมากดวงตาของหลิงมู่เสวี่ยเต็มไปด้วยความตกใจหวังหยานเฟิงกล่าวว่านั่นเป็นการใช้งานของดาบวายุฉันจะสอนคุณเมื่อคุณไปถึงระดับที่สามในอนาคตสิ่งนี้จะต้องสร้างขึ้นเมื่อสายเลือดแข็งแกร่งพอที่จะใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นหลิงมู่เสวี่ยหรือพี่น้องตระกูลหวังสามคนที่มองไปที่หวังหยานเฟิงในเวลานี้มีความรู้สึกเหมือนมองไปที่ภูเขาสูงที่ตั้งตระหง่านแม้แต่ถังซานก็ยังตกใจไปสักพักในบรรดามนุษย์ที่แข็งแกร่งที่เขาได้พบจูเจียซินเป็นคนแรกและต่อมาคือหวังหยานเฟิงตอนนี้เขามั่นใจอย่างยิ่งว่าความแข็งแกร่งของหวังหยานเฟิงต้องสูงกว่าจูเจียซินแน่นอนจูเจียซินควรเป็นฐานการฝึกฝนระดับสี่หรือมากกว่านั้นในเวลานั้นเขาสามารถฆ่าอสูรหมาป่าระดับสามได้แม้ว่าเขาจะถูกโจมตีอย่างหนักก็ตามอย่างไรก็ตามแม้ว่าหวังหยานเฟิงจะเป็นระดับสี่แต่การควบคุมองค์ประกอบลมของหวังหยานเฟิงนั้นยอดเยี่ยมมากนั่นไม่ใช่มีดวายุแต่เป็นการใช้องค์ประกอบลมโดยตรงอย่างน้อยเขาไม่ได้เห็นมันในอสูรหมาป่าตัวไหนการควบคุมนี้เพียงอย่างเดียวทำให้ถังซานรู้สึกชื่นชมหวังหยานเฟิงสิ่งนี้ต้องใช้พลังจิตที่แข็งแกร่งและความเข้าใจที่เพียงพอเกี่ยวกับธาตุลมถังซานถึงตาคุณแล้วหวังหยานเฟิงกล่าวและบอกหลิงมู่เสวี่ยให้ถอยกลับจากนั้นก็หันไปหาถังซานถังซานก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวคิดเล็กน้อยแล้วพยักหน้าให้หวังหยานเฟิง หวังหยานเฟิงยิ้มให้เขาเล็กน้อยมาเริ่มกันเลยตาของถังซานหรี่ลงเล็กน้อยและแสงประกายก็ปรากฏที่ตาเมื่อหวังหยานเฟิงเห็นแสงสีฟ้าออกจากดวงตาเขาก็อดตกใจไม่ได้ สำหรับเผ่าหมาป่าวายุยิ่งเลือดในร่างกายแข็งแกร่งมากเท่าไรความกลมกลืนของธาตุลมก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นยิ่งควบคุมธาตุลมได้มากเท่าไหร่ลมปราณที่ออกจากร่างกายก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นโดยเฉพาะแสงสีฟ้าในดวงตาเพียงครึ่งเดือนนับตั้งแต่การฝึกฝนหวังหยานเฟิงรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าแสงสีฟ้าในดวงตาของถังซานแข็งแกร่งกว่าตอนที่เขามาถึงครั้งแรกมาก ก่อนที่เขาจะคิดได้ถังซานได้ปล่อยไปแล้วยกมือขวาขึ้นและคมมีดวายุยาวประมาณสามนิ้วก็พุ่งออกไปแล้วเมื่อใบมีดบินออกไปไม่มีเสียงผิวปากและดูเหมือนว่ามันบินไปทางหวางหยานเฟิงอย่างชัดเจนหวังหยานเฟิงเห็นว่าเขาไม่ได้ริเริ่มที่จะจู่โจมเขาแต่เขาคาดหวังไว้เพราะถังซานเองไม่สามารถทำการเปลี่ยนแปลงของหมาป่าวายุได้และมันก็เป็นทางเลือกที่ไม่ฉลาดที่จะริเริ่มที่จะจู่โจมโดยไม่เพิ่มร่างกายเพื่อความแข็งแกร่ง แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือคมมีดวายุของถังซานไม่ได้ส่งเสียงทะลุอากาศซึ่งแตกต่างจากสถานการณ์คมมีดวายุปกติหวังหยานเฟิงไม่ขยับเมื่อมีดวายุเข้ามาใกล้เขาพร้อมที่จะหลบเลี่ยงด้วยประสบการณ์การต่อสู้ของเขาไม่ว่าเขาจะเผชิญหน้าคู่ต่อสู้แบบไหนเขาสามารถประหยัดพลังงานได้ส่วนหนึ่งและไม่เคยสูญเสียมันไปแต่ในเวลานี้มีดวายุก็หายไปในทันใด ใช่มันเพิ่งหายไปเขาเพียงรู้สึกว่ามีดวายุอยู่ข้างหน้าเขาและก็มองไม่เห็นมีดวายุมันหายไปมีพลังงานไม่เพียงพอที่จะควบคุมมีดวายุอย่างนั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ระยะห่างระหว่างสองฝ่ายเพียงห้าหรือหกเมตรแม้แต่ตอนที่ถังซานไม่ได้เปลี่ยนร่างเทพอสูรมันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับการใช้มีดวายุที่จะโจมตีเขาจู่ๆมันจะสลายไปได้อย่างไร ในขณะนั้นจู่ๆเขาก็รู้สึกเจ็บแปลบๆที่หน้าเขาและแสงสีน้ำเงินจากจิตใต้สำนึกกำลังขวางทางแสงสีฟ้าซึ่งมันสัมผัสตรงตำแหน่งของหน้าผาก หวังหยานเฟิงถอยถอยหลังหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัวแต่เขาก็ผงะไปแล้วใช่ถังซานต่อสู้เขาด้วยคมมีดวายุนี้เขาไม่สามารถหลบได้เลยเขาไม่สามารถแม้แต่จะจับทิศทางของคมมีดวายุอันเงียบงันนี้ได้ซึ่งมันได้ฟาดลงบนหน้าผากของเขาถ้าไม่ใช่เพราะร่างกายหมาป่าวายุอย่างน้อยเขาก็จะได้เห็นเลือดในครั้งนี้ เป็นไปได้อย่างไรดวงตาของหวังหยานเฟิงเปลี่ยนไปเมื่อเขามองไปที่ถังซานมาอีกครั้งหวังหยานเฟิงตะโกนใส่ถังซานถังซานยกมือซ้ายขึ้นและดาบวายุอีกอันก็พุ่งออกไปมันยังคงดูเหมือนคมมีดวายุเดิมและก็ยังไม่มีเสียงระยะห่างระหว่างสองฝ่ายอยู่ใกล้กันมากคราวนี้ในขณะที่เขาส่งคมมีดวายุหวังหยานเฟิงก็ยิงคมมีดวายุในมือของเขาความเร็วนั้นเร็วมากและมันก็ตรงไปที่คมมีดวายุของเขาและเห็นได้ชัดว่ามันใหญ่กว่ามากคมมีดวายุที่ถูกยิงถูกทำลายโดยตรงอย่างไรก็ตามฉากประหลาดก็ปรากฏขึ้นคมมีดวายุของถังซานดึงส่วนโค้งที่สวยงามในอากาศเกือบจะหลีกเลี่ยงคมมีดวายุของหวังหยานเฟิงเมื่อสายเกินไปที่จะปล่อยให้คมมีดวายุของเขาพุ่งเข้าใส่พื้นจากนั้นในมุมมองของหวังหยานเฟิงคมมีดวายุก็หายไปอีกครั้งแทบไม่มีความลังเลใดๆวงกลมของแสงสีฟ้าหมุนวนขึ้นรอบๆร่างกายของหวังหยานเฟิงแสงสีฟ้ากระพริบและคมมีดวายุปรากฏขึ้นอีกครั้งที่ตำแหน่งด้านหลังของเขาแล้วหายไปใบหน้าของหวางหยานเฟิงมีความตกตะลึงในเวลานี้เท่านั้นเขาถามตัวเองว่าในแง่ของการควบคุมธาตุลมที่มาจากสายเลือดของหมาป่าวายุอาจไม่มีใครในเมืองหมาป่าวายุที่สามารถเปรียบเทียบกับเขาได้แม้แต่หลอดหมาป่าวายุเฉพาะมหาปุโรหิตที่อย่างรู้ได้เท่านั้นที่จะแข็งแกร่งขึ้นในเรื่องนี้เพราะเธอมีพลังสายเลือดที่แข็งแกร่งกว่า แต่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าข้างหน้าเขาเด็กหนุ่มอายุเพียงแปดขวบคนนี้แสดงให้เห็นการทำงานที่ละเอียดอ่อนของคมมีดวายุถ้าแค่ครั้งเดียวจะเรียกว่าบังเอิญก็ได้แต่มันจะเป็นสองครั้งติดต่อกันได้อย่างไรพวกเขาทั้งหมดเงียบและการควบคุมนั้นยอดเยี่ยมมากสามารถทำให้คมมีดวายุหายไปต่อหน้าต่อตาเขาเรียกได้ว่าเป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวเขารู้ได้อย่างไรว่าในโลกที่ถังซานอาศัยอยู่เขามีอายุถึง ยี่สิบแปด ปีในสำนักนั้นสำนักนั้นเรียกว่าสำนักถังสำนักถังเก่งที่สุดในการซ่อนอาวุธลับและการใช้พิษถังซานมีความหลงใหลแทบจะคลั่งในอาวุธลับดังนั้นเขาจึงเสี่ยงและเรียนรู้บันทึกสมบัติลับของคัมภีร์เสวียนเทียนรวมถึงปราณเสวียนเทียนโหดหยกเร้นลับวิชากระเรียนจับมังกรเนตรปีศาจสีม่วงเคลื่อนย้ายดังเงาพรายและอาวุธลับและนี่คือการฝึกฝนผลงานชิ้นเอกทั้งหกนี้ด้วยมือของเขาเองต่อมาหลังจากเหตุการณ์ถูกเปิดเผยเขาเลือกที่จะทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังและกระโดดลงจากหน้าผานี่เป็นการข้ามผ่านมิติครั้งแรกและช่วงเวลาแห่งการข้ามนั้นทำให้เขาไปยังสถานที่ที่เรียกว่าทวีปโต้หลัวเขาอาศัยความรู้เฉพาะของสำนักถังเป็นรากฐานการฝึกฝนใหม่รวมกับความสามารถพิเศษในโลกนั้นในที่สุดก็ได้รับการฝึกฝนให้เป็นพระเจ้าและกลายเป็นราชาเทพในบรรดาวิชาทั้งหกแขนงของสำนักถังที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ห้าแขนงที่แท้จริงสามารถกล่าวได้ว่าเป็นอาวุธลับอาวุธลับของสำนักถังแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆหนึ่งคืออาวุธลับที่เหมือนเครื่องจักรที่ผลิตขึ้นจากการประดิษฐ์อันประณีตและอีกอันเป็นอาวุธลับซึ่งใช้เทคนิคและทักษะที่ลึกซึ้งของตัวเองเมื่อเขาอยู่ในทวีปโต้หลัวในชีวิตก่อนหน้านี้พ่อของถังซานเป็นช่างตีเหล็กและเขาก็เป็นเทพแห่งค้อนถังซานเรียนรู้วิธีตีเหล็กและเมื่อทุกอย่างเริ่มต้นใหม่เขาจึงสร้างอาวุธที่ดูเหมือนเครื่องจักรจำนวนมากซึ่งทำให้โลกประหลาดใจเมื่อเขามาถึงชีวิตนี้เขามาพร้อมกับความทรงจำของความรู้ทางจิตวิญญาณและชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาและเขามีประสบการณ์มากกว่าที่เขาไม่รู้ว่าเขาเกิดใหม่เมื่อไรในชีวิตก่อนหน้านี้นอกจากนี้เขาไม่มีโอกาสสร้างที่นี่ด้วยซ้ำดังนั้นเขาจึงใช้เวลามากขึ้นในการฝึกเทคนิคอาวุธลับ